สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตั้ม Autolifttech นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์เป็น All New Camry นะครับ คันนี้นะครับ สีน้ำตาลเนาะเข้ามาเข้ามาติดตั้งหลายรายการเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังคันนี้เป็นชุดชุดไฮไลท์เลยไฮไลท์ก็คือจะเป็นฟิล์มกันรอยครับ คันนี้เลือกเป็นฟิล์มกันรอยนะครับ รอบคันนะครับ ติดทั้งคันเลยนะฮะถ้าสังเกตจะเห็นว่ารถเนี่ยเงามากนะครับ คันนี้ติดฟิล์มกันรอยตัวท็อปนะครับ อายุฟิล์ม ห้า ปีนะครับ ติดทั้งคันเลย ฝากระโปรงแก้มหน้ากันชนซ้ายขวา หลังคา ประตูทั้งหมดนะครับ นี่ไฮไลท์ของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับ รอบคันนะครับ ยังติดตั้งเป็นตัว interface ระบบ Android นะครับ แน่นอนฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบเซ็นเซอร์ใช้เท้าเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับ คันนี้เลือกเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ สาม อาร์ ดับเบิลยู นะครับ คันนี้เนาะ บานหน้ากับบานหลังลูกค้าเลือกเป็น หกสิบ รอบข้างเลือกเป็น แปดสิบ นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกความต้องการได้ตามใจชอบนะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมพาไปเล่นฝาท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวจอ interface Android เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในต่อนะครับ ฝาท้ายคันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเปิดฝาท้ายที่เดิมของรถได้เลยนะครับ นี่ ฝาท้ายเราจะเปิดได้ทั้งหมด สี่ ที่นะครับ ก็จะมีหน้ารถ ท้ายรถ แล้วก็รีโมทเดิม แล้วก็ใช้เท้านะครับ นี่ เวลาปิดฝาท้ายเนี่ย เราบิวสวิตช์ปิดให้ตรงนี้อย่างสวยงามตรงรุ่นนะครับ เรากดตรงนี้ได้เลย ฝาท้ายก็ค่อยๆปิดลงไปพร้อมกับระบบ soft close นะครับ นี่เราก็จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้ครับ ฝาท้ายปิดสนิทแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทดสอบระบบเซ็นเซอร์เท้าให้ดูด้วยนะครับ เพียงแค่เราใช้เท้าของเราเนี่ยนะครับ ให้เราไปตรงกลางอย่างนี้นะครับ ฝาท้ายก็ทำการเปิดขึ้นมาให้นะครับ หรือว่าจะสั่งปิดด้วยเท้าก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายก็จะปิดให้อย่างนี้นะครับปึ๊บโอเค ภายนอกก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ เป็นระบบ interface Android เดี๋ยวตามมาเลยครับไปเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะฮะ จะสังเกตว่ารถเงียบมากๆนะครับ รถเราเงียบมากๆนะครับ นี่อ่าเราเปิดจอขึ้นมาละ อันนี้ก็คือระบบจอเดิมของรถนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้านิดนึงจะได้ดิมแสง โอเค อันนี้คือจอเดิมๆรถ แต่เราได้เพิ่ม interface Android เข้าไปครับ เจ้าจอเดิมรถตัวนี้จะสามารถเล่นระบบ Android ได้นะครับ ผมสาธิตให้ดู ปุ๊บ ตัดมาแล้วครับ เข้ามาที่ระบบ Android เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะดูหนังฟังเพลงเนี่ย เราก็สามารถเสียบหนังเสียบเพลงผ่าน ยู เอส บี เล่นผ่าน ยู เอส บี ได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในรถยนต์ Camry Hybrid เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราต้องการจะเล่นระบบ Android นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกลับไปหน้าเดิมก่อน อันนี้ก็คือหน้าปกติของของรถนะครับ ระบบเดิมของรถนะครับ ถ้าเราต้องการจะตัดเข้าเป็นระบบ Android นะครับ นี่ แค่นี้เองครับ เข้ามาที่ระบบ Android แล้วนะฮะ คันนี้ฮะ รถยนต์เครื่องเสียงเนี่ยเป็นระบบ เจ บี แอล นะครับ คันนี้ซึ่งมีคุณภาพของลำโพงที่ค่อนข้างดีแล้ว เพราะมี power มาให้นะครับ สังเกตได้ว่าเสียงดีนะครับ แต่ยังขาดเบสเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเบสให้ดู นี่ฮะ เบสมาเต็มครับ เบสแน่นมากนะครับ โอเค แล้วแล้วตัว sub box ของเราเนี่ยไม่เกะกะพื้นที่เลยนะครับ เราใส่ไว้บริเวณใต้เบาะคนคนขับหรือคนนั่งนะครับ ทำให้ไม่ไม่ไม่เปลืองพื้นที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอย่างอื่นต่อนะครับ นอกจากตัว สามารถเล่นไฟล์ผ่านตัว Interface Android ได้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถใส่ทีวีดิจิตอลเล่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Netflix หรือว่าจะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม หรือว่าดู YouTube อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็เล่นได้เลยนะครับนี่ เพราะว่ามันเป็นระบบ Android แล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์มากนะครับสำหรับ Entertain ในรถยนต์นะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็น YouTube เนาะเอานี้ Netflix นะครับผม Netflix เนาะ นี่ครับถ้าใครชอบ Netflix ก็สบายเลยนะครับ มี Interface Android ก็ดู Netflix ยาวๆไป ส่วน YouTube นะครับนี่ YouTube ก็เล่นได้ลื่นไหลนะครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรีวิวรถยนต์ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะครับ หากลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้เนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่าโทรตรงนะครับ ผมตั้มขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ